ดูนอน ตัวข้างนู้นเลอะอึด้วยนะ แม่กลับมาแม่ไปข้างนอกไปโรงพยาบาลกลับมา ก็เอ๊ะชะโงกดูหน้าประตูหลบฝนตัวเลอะอะไรเปิดประตูออกมา เลอะคลี่ค่ะแล้วก็นอนทับคลี่ด้วยเนี่ย ดูเอาละกันนี่เลยต้องอาบน้ำเนี่ยจะอาบน้ำแล้วจะจับแล้วเนี่ย ไม่รอแล้วบ่าย 3บ่าย 2นี่แหละ แล้วเมื่อคืนเหมือนกัน2 รอบ 3 รอบไม่ยอมนอนออกมานอนข้างนอก เพราะเมื่อวานเนี่ยไม่ชอบอยู่หลังบ้านไม่เอากลางคืนไม่เอาต้องมานอนที่พื้นเพราะพื้นมันเย็นไม่เข้าบ้าน เห็นไหมดื้อไหมเนี่ยดื้อไหมดูนอน โดนแน่หลบฝน แม่อ้อมล้างตั้งแต่หลังบ้านยันหน้าบ้านเลย ล้างหมดเลยแล้วก็อาบน้ำเนี่ย เช็ดตัวได้หมาดๆอีกข้างหนึ่งไม่ให้เช็ด เนี่ยนะข้างนี้นะเต็มเลยเมื่อกี้เลอะนี่ ล้างสะอาดอาบเรียบร้อยแล้ว ลงแชมพู2 รอบ สกปรกไหมล่ะสกปรกไหม สกปรกไหม มีอย่างที่ไหนทับอึตัวเองเนี่ยมันมีอย่างที่ไหนฮะหลบฝน เดี๋ยวเช็ดตัวต่อเลย คือหลบฝนน่ะจะมีนิสัยคือถ้าหลับแบบเพลินๆฟินๆหรืออะไรสักอย่างเนี่ยหลับแล้วก็อึเนี่ย 2-3 ครั้งแล้วเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ แต่เนี้ยเดี๋ยวแม่อ้อมต้องดูก่อนว่าอีก2 วัน แล้วถึงจะหยอด วันอาทิตย์น่ะถึงจะหยอดยาบ่ายๆเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งก่อน ดูเขาก่อนว่าเขายังไง เนี่ย เช็ดตัวก็เช็ดได้ซีกเดียวอีกซีกหนึ่งก็ได้ถูๆไปหน่อยนึงตรงนี้ลมเย็นค่ะ นี่เพิ่งจะบ่าย ถึงบ่าย 3ยังไม่รู้เนี่ยแม่อ้อมล้างหมดแล้วทั้งบ้าน นอนไปก่อนเลยขนร่วงเต็มไปหมดเลยอ่ะอาบทีขนกระจายเต็มไปหมดเลย